เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza TV นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ unbox กล่อง WCF นะครับ ชุด TV Volume ที่ 13 นะครับ ก็สำหรับ WCF TV Volume ที่ 13 เนี่ย ก็จะเป็นเนื้อเรื่องช่วงไปรับชอปเปอร์นะครับ อยู่ที่เกาะสโนว์ไอแลนด์นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งนี่ ซึ่งไอ้เจ้าวาโปเนี่ย ก็บอกว่าอาณาจักรเนี้ยมีชื่อว่าอาณาจักรรัมของเขานะครับ ก็ทีนี้มาดูตัวละครสำหรับ 8 กล่องนี้ครับ ก็จะมีนี่ครับด็อกเตอร์คุเรฮะนะครับ แล้วก็ลูฟี่ชอปเปอร์ แล้วก็ หมอเถื่อนฮิวลุกนะครับด็อกเตอร์ฮิวลุก แล้วก็คุณดอตันเสร็จเจ้าวาโป ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของวาโปนะครับ ชื่อล็อบสัน แล้วเจ้าตัวนี้นะครับคือหมีไฮกิ้ง ก็จะมี 8 ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับ 8 กล่องเนี้ยมันจะมี 4 กล่องนี้ที่เป็นมือ 2 ที่ผมได้มาก่อนนะครับ มันเป็นมือ 2 นะครับ ก็เลยมีการแกะและประกอบแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ และที่ได้มาใหม่นะครับก็คือ 4 กล่องนี้เป็นมือ 1 นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยก็จะมาทำการ unbox กันนะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า4กล่องนี้จะสวยแค่ไหนนะครับเริ่มจากด็อกเตอร์คุเรฮะก่อนนะครับ นี่ อยู่ในซีนเดิมเลยนะครับ ด็อกเตอร์คุเรฮะ มือหนึ่งนะครับ กล่องคมกริบเลย เดี๋ยวเอาชุดนี้หลบก่อนดีกว่า จะได้เห็นตอน ประกอบเนาะ ชึบให้นี่วางไว้นี่ก่อน จะได้เห็นตอนแกะประกอบนะครับ ซีนเดิมนี่ผมก็จะเก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีซีนเดิมอ่ะ เวลาเราปล่อยราคามันก็จะสูงขึ้นได้นะครับ รายละเอียดเป็นงานเก่า โอ้ตำหนิมีสีลงไม่ค่อยครบ บางจุดนะครับ มันเป็นงานเก่าเนาะ มันก็ยังมองออกนะครับว่าตัวนี้คือตัวไหนนะครับ มีตำหนิเรื่องสีลงไม่ครบนิดหน่อยนะครับ ตรงขากางเกงนะ แต่ตรงเข็มขัด ก็ประกอบกันเลย โอ้ ใส่ยากนิดหน่อยเว้ย เป็นมือหนึ่งไง เป็นมือหนึ่งนะครับ นี่ เสร็จแล้วหนึ่งตัว ก็สำหรับชุดนี้นะครับ มาในช่วงปี 2021 นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ดูข้อมูลมานะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาแกะลูฟี่กันเลย ตอนนี้ถือธงก่อนที่จะสู้กับเจ้าวาโปนะ ใช่สิ ต้องก่อนที่จะสู้นะ หรือว่าหลังสู้เสร็จแล้วนะ <laughs> มองไม่ออกเว้ย นี่ ลูฟี่ถือธง เป็นธงของฮิวลุก เพราะฮิวลุกมันก็เคยเป็นโจรสลัดมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลายเป็นหมอนะ
Okay.
เฮ้ย อันนี้มันเป็นตำหนิหรือเป็นเหงื่อวะ โอ้โห ตรงคางเนี่ย มันเป็นตำหนิหรือเป็นเหงื่อนะ ถ้าเป็นเหงื่อนี่รายละเอียดดีมากนะ โอเค สวยครับ สวยใช้ได้เลย โอเค ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ วางไว้ ตัวต่อไปเลยเป็นชอปเปอร์นะครับ ควางเรียนเดียส จมูกสีน้ำเงิน นี่ โอ้ นี่ครับ อันนี้เป็นท่าตอนเขาแอบนะ แล้วเขาแอบนี่มิดชิดเหลือเกินนะ <laughs> แต่ละที่ที่แอบนี่มิดชิดเหลือเกิน ไม่เห็นเลยอ่ะ ท่าตอนแอบ เฮ้ยมี อันนี้น่าจะเหงื่อป่ะ นี่ตรงนี้น่าจะเหงื่อนะ รายละเอียดตรงเขา สวย รายละเอียดดีนะ งานเก่า แต่ก็โอเค น้องตัวเล็กมากเลยนะครับ ชอปเปอร์เนี่ย นี่ โอเค น่ารักครับ ต่อไปนะเป็นด็อกเตอร์ฮิวลุกนะครับ หมอเถื่อนฮิวลุกนั่นเอง ก็สำหรับตัวนี้มีอิทธิพลต่อชอปเปอร์มากเลยนะครับ เป็นคนที่รับชอปเปอร์มาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าชอปเปอร์เป็นกวางเรนเดียร์ที่กินผลปีศาจสายโซออนโมเดลมนุษย์ไปนะครับ ก็เลยสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ แล้วทีนี้ ครอบครัวของเขาที่เป็นกวางเรนเดียร์ด้วยกันน่ะ เห็นว่าชอปเปอร์แปลกประหลาด จมูกก็สีน้ำเงินก็เลยผลักไสไล่ส่งออกจากกลุ่มนะครับ จะเข้าพวกกับมนุษย์ มนุษย์ก็มองเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ ก็เลย ต้องอยู่โดดเดี่ยวมาตลอดจนด็อกเตอร์ฮิวลุกเนี่ยเขาได้ไปเจอแล้วก็ได้ทำการรับมาเลี้ยงนะครับ ประมาณนี้นะ spoil คร่าวๆนะครับ โอ้ ยตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย อ๋อ ใหญ่ทรงผมมาดิ ก็ใช้ได้นะ และไอ้ที่เขาถือเนี่ยในมือเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยที่เขาถือในมือเนี่ย มันมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ไอ้เจ้าโหลนี้ เก็บรายละเอียดดี ไอ้เจ้าขวดโหลเนี่ย มันจะเป็นตัวที่จะทำให้ดอกซากุระบานในเกาะสโนว์ไอแลนด์นะครับ ด็อกเตอร์ฮิวลุกเนี่ยเขามองว่า
ฉันจะทำให้ซากุระบานที่นี่ให้ได้ ถ้าการวิจัยของฉันสำเร็จแล้วก็จะต้องช่วยประเทศนี้ได้แน่
เนื้อเรื่องมันละเอียดกว่านั้นนะครับ ต้องลองไปดูเอานะครับ มันยาวมากเลย <laughs> เนื้อเรื่องไม่สามารถเล่าให้หมดในคลิปเดียวนะ เก็บซองไปนะครับ กระเป๋าทำสวยเนี่ย เป็นธงโจรสลัดของแกนะครับนี่ อุ้ยเสียบง่ายเว้ย โอ้ลายกางเกง ละเอียดดีว่ะ รายละเอียดดีเว้ย นี่ โอเค ก็ครบแล้วนะครับ โอเค ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ การ unbox เจ้า4ตัวที่มาใหม่นะครับ โอเค เหมือนว่าไอ้เจ้าวาโปเนี่ยสามารถขี่เจ้าล็อบสันได้นะครับ นี่มันมีไอ้ตรงนี้นะครับ ช่องไว้ใส่เท้านะ น่าจะ ใส่ได้นะ แต่ผมไม่กล้าแกะว่ะกลัว ลองดูไหม โอ้ยแน่นมากครับ ไม่กล้าแกะว่ะ โอเค ไว้ก่อนดีกว่า ไปดูอินเสิร์ตสวยๆกันครับ โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการมา unbox เจ้า WCF Volume 13 นะครับ ของชุดทีวี ก็ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าใครที่ถูกใจมากๆนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วย เมื่อผมลงคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ